ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้พบกับ Jacktalontour อีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะพาไปทำบุญ9วัดในจังหวัดปทุมธานีนะครับวัดที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีเท่านั้นนะครับผม ไม่ขับไกลนะครับน้ำมันแพงแก๊สขึ้นนะครับผม น้ำก็จะท่วมด้วยนะครับป้อมบอกไว้นะครับว่าไม่ท่วมนะครับก็ดูเอาป้อมนะฮะ ครับแล้วจะครบไหมวันนี้นะครับกับเวลานี้นะ9วัดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยกับ วัดแรกนะครับผม ครับเราก็มาถึงกันวัดแรกแล้วนะครับก็คือวัดโบสถ์นะครับสามโคก ด้านหลังก็จะเป็น สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับน่าจะองค์ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับที่สุดในโลกแล้วด้านหลังถัดไปนั้นก็จะเป็นพระพุทธโสธรนะองค์ใหญ่นะครับ ก็จะมาที่นี่ได้ไม่ยากนะครับสำหรับสามโคกณวันนี้น้ำไม่ท่วมนะครับผม ก็ลองมากันดูนะครับตอนนี้ก็วันนี้รถจะเยอะหน่อยนะครับนี่แค่ลานจอดด้านในด้านนอกก็จะเต็มแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับและด้านหลังของผมก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่วัด โบสถ์นะครับสามโคกนะครับตอนนี้วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนก็จะมาเยอะหน่อยนะครับ จะสังเกตคนที่ขึ้นไปนะครับกับองค์พระท่าน ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสักการะครับแล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งซึ่งยังมีอีกหลายจุดในวัดนี้นะครับมาวัดเดียวทับครบเลยแต่วันนี้ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่ากับ9วัดเดี๋ยวเราไปดูกันสด ครับและด้านหลังของผมก็คือ พระพุทธโสธรนะครับน่าจะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับผมอยู่ที่นี่ครับวัดโบสถ์สามโคก ก็ตอนนี้นะครับก็ เป็นการบูรณะนะครับผมก็จะมีให้ร่วมทำบุญเดี๋ยวผมจะขึ้นผมจะ ถ่ายที่ป้ายด้านหลังไว้ให้เลยนะครับร่วมทำบุญนะครับใครที่อยากทำบุญ ก็สามารถ โอนเข้าที่วัดได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะครับจะได้โอนกัน ครับและด้านหลังของผมก็คือหลวงพ่อทันใจนะครับของวัด โบสถ์นะครับสามโคกนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับด้านในนะครับถ้าเกิดว่าใครแวะเวียนมาก็ เข้ามาสักการะได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปของวัดโบสถ์เลยครับ
ขึ้นมาด้านบนจ้าคุณพี่จ๋าคุณน้องจ๋าเดินทางมาถึงแล้วนะที่ด้านบน ในการเข้าขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณบูชาดอกไม้แดงธูปเทียนแดงนั้นก็ต่อ
ครับและด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพิ่งสร้าง น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ จะเป็นปาง หน้ายักษ์แล้วก็เป็นหน้า คนธรรมดาเนี่ยนะครับ ผม ก็ถ้ามาที่นี่ก็จะแวะมาสักการะได้นะครับ ผม จะอยู่ตรงด้านหน้าของ องค์สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็มาถวายสังฆทานนะครับ ที่ กับ สักการะหลวงพ่อเหลือนะครับ วัดโบสถ์สามโคกนะครับ คือ ทุกวันอาทิตย์นะครับ คนจะเยอะแบบนี้เลยนะครับผม ก็แวะทำบุญนะครับ มาที่นี่ก็แทบจะครบทุกวัดแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับที่นี่วัดแรกผมก็ จบไปละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัดต่อไปจะเป็นวัดอะไรนะครับผมยังไม่รู้นะครับว่า จะครบหรือเปล่าจะครบทั้ง3วัดหรือเปล่าทั้ง9วัดหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้กำลังจะเดินไปที่รถนะครับ เพื่อไปวัดที่2อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันกับวัดที่2ครับ ครับก็มาถึงวัดที่2กันแล้วนะครับ ชื่อวัดเชิงท่านะครับผม สำหรับวัดเชิงท่านั้นก็จะมีประวัติเกี่ยวกับ สมเด็จพุทธจารย์โตอย่างไรนั้นก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดโบสถ์นะครับ วัดเชิงท่า ก็ขับรถ ถ้ามาจากทางสามโคกก็ก่อนถึงนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำนะครับสูง เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นวัดที่2แล้วนะครับ ที่ผมมาถึงอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในวัดนี้ก่อนนะครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่วัดที่3แล้วนะครับ เป็นชื่อวัดมหิงสารามนะครับ ก็อยู่ที่สามโคกเหมือนกันนะครับ ก็ได้มาสักการะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่และที่ด้านหลังผมนะครับจะเป็น น่าจะเป็นโบสถ์เก่านะเก่ามากนะครับ ผมคิดว่าอายุน่าจะมันเกิน400ปีขึ้นไปนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาสักการะกันได้นะครับสำหรับวัดมหิงสารามครับอ้าวเดี๋ยวเราไปวัดต่อไปกันนะ เป็นวัดที่4นะครับ จะเป็นวัดไหนเดี๋ยวไปตามชมกันครับ ครับเราก็มาถึงวัดที่ 4 แล้วนะครับ ตอนนี้ จะเป็นวัดกลางนะครับ วัดกลางแล้วคนก็บอกว่า อย่างนี้ก็ต้องมีขุนแผนด้วยครับไม่ใช่นะครับอันนั้นขุนแผนบ้านกลางคนละเรื่องกันนะครับ อันนี้วัดกลางนะครับ อยู่สามโคกนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นสถานที่ที่จะเข้าไปสักการะหลวงพ่อนรสิงห์นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปสักการะหลวงพ่อนรสิงห์ก่อนนะครับ ผมครับก็อยู่กับวัดกลางนะครับสามโคกนะครับ
โอเค
วัดที่ 4 นะครับผม อันนี้ผมอยู่กับผมโชคดีนะครับ วันนี้ที่ได้ถามกับคนเก่าคนแก่ของอยู่ที่นี่พอดีว่าผมสงสัยนะครับว่า ทำไมถึงมีรูปปั้นจระเข้เยอะเหลือเกิน นะท่านก็ได้ให้ข้อมูลว่าสมัยก่อนนะครับ อดีตเจ้าอาวาสนะครับ ของวัดกลางก็คือหลวงพ่อหลั่น ด้านหลังผมนี้นะครับ เมื่อก่อนนะมันไม่มีรถนะครับมาเดินทางทางเรือ เวลาท่านไปไหนท่านก็จะบอก คนอื่นว่าไปก่อนเลย เดี๋ยวไปเรือท่าน เรือท่านที่ว่านี่ก็คือจระเข้นะครับ ผม จระเข้ แม่น้ำเจ้าพระยานี่นะครับ ล่ำลือกันว่าตัวใหญ่มากนะครับ ผม และบารมีของหลวงพ่อหล่ำนั้นนะครับ ก็ ช่วยเหลือ คนทุกข์ร้อนนะครับ มาเยอะแล้วสำหรับคนชาวปทุมธานีนะครับ อ่ะ นี่ถือว่าโชคดีที่เล่าประวัติให้ผมฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะไป สักการะหลวงพ่อหล่ำบนวิหารอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันด้านบนครับขึ้นมานะครับนมัสการ
ครับก็ได้
หลวงพ่อนรสิงห์นะครับ ด้านบนนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับ กับวัดกลางนะครับ ผม ก็ใครที่สนใจนะครับ ที่จะเดินทางมาก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ให้เช่าบูชาได้นะครับ มีการถวายสังฆทานนะครับ ผม ไม่ไกลนะครับ ก็อยู่ในโซนสามโคกนะครับ ทุกวันนะครับก็จะปิดถวายสังฆทานที่ 15 นาฬิกานะครับสำหรับวัดกลางนะครับ ผมก็มี ทั้งเสียงเซียมซีแล้วก็มี ได้สักการะนะครับ อดีตเจ้าอาวาส วัดกลางนะครับ หลวงพ่อหล่ำและหลวงพ่อหวนด้วยนะครับ ผมอ่ะเสร็จสิ้นภารกิจของวัดที่ 4 ในจังหวัดปทุมธานีแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปวัดที่ 5 กันเลยครับ ครับและนี่ก็มาถึงวัดที่ 5 แล้วนะครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้เวลาก็ปาเข้าไป 4 โมงเย็นแล้วนะครับ 4 โมงกว่าแล้วด้วย จะครบ 9 วัดไหมเดี๋ยวมาดูกันวัดนี้นะครับ ผมมาเป็นประจำนะครับ วัดโบสถ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจะสังเกตว่าจะมีวัดโบสถ์ที่สามโคกและจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตัวเมือง ซึ่งที่นี่ผมจะมาสักการะปู่ตากหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นประจำนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์นั่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับ เป็นตำหนักที่สวยงามนะครับ แวะเวียนมาได้นะครับ ใกล้ๆกับเทคนิคปทุมธานีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปวัดต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัด บางกุดีทองนะครับ อยู่ใกล้ๆสวนอุตสาหกรรมบางกะดี เป็นวัด ที่6แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเข้าไปแล้วดูซิว่าจะทันไหม ถ้ามาที่นี่นะครับก็จะได้มาสักการะองค์ท้าวมหาพรหมนะครับองค์ท้าวมหาพรหมองค์ใหญ่มาก นะครับอยู่ด้านหลังผม นะครับ แล้วก็จะมี รูป ปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วก็กุมารทองนะครับ ก็จะได้มาสักการะไม่ไกลนะครับ ก็จะมี แล้ววัดนี้นะครับถ้าไทยรู้จักกับหลวงพ่อชำนาญหลวงพ่อชำนาญท่านก็เคยมา จำวัดอยู่ที่นี่นะครับมาทำนุบำรุงวัดนี้นะครับตอนนี้ไปอยู่วัดชินวรารามและนั่นนะครับ ผมจะไปวัดชินวรารามนะครับ เดี๋ยวเรามาตอนนี้ก็มีเคาะระฆังด้วยเดี๋ยวเคาะระฆังสักนิดหน่อยนะครับ วัดที่6ดูซิตอนนี้5 โมงเย็นแล้วผมจะทำสำเร็จไหมกับ9วัดเดี๋ยวเจอกันที่วัดชินวรารามครับครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดชินวรารามนะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้เป็นวัดที่7แล้ว5 โมงกว่าแล้วด้วย ตอนนี้วัดชินนะครับด้านหลังผมจะเห็นเป็น เจดีย์ทองนะครับใครที่มาก็มาสักการะหลวงพ่อทองคำที่นี่ได้นะครับผมวัดชินวราราม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ประกอบไปด้วยนะครับ ตอนนี้มาสะดวกมากครับวัดชินนะครับด้านหลังผมนะครับ โอ้โหพื้นที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลย เยอะมากวัดที่7แล้วตอนนี้ผมมีเวลาอีก ชั่วโมงหนึ่งจะไปครบ9วัดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับครับก็วัดที่8แล้วนะครับสำหรับวันนี้6:30ไปแล้วนี่วัดเจดีย์หอยนะครับวัดเจดีย์หอย อำเภอ ลาดหลุมแก้วนะครับวัดเจดีย์หอย ทุกคนที่อยู่ปทุมก็จะรู้จักอาจารย์ทองกึ่งนะครับ ก็มารดน้ำมนต์หรือเจิมรถนะครับเขาจะมาที่นี่ผมก็มาสักการะอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับวัดที่8แล้ว เดี๋ยวผมจะรีบไปอีกสุดท้ายว่าจะทำสำเร็จไหม นะครับ กับ วัดใกล้บ้านนะครับลองไปดูกันโอเค ครับก็มาจบวัดสุดท้ายพอดีนะครับ วัดที่9นะครับ วัดบ่อเงิน นะครับ จังหวัด ปทุมธานีลาดหลุมแก้วใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับ ก็6 โมงกว่าเกือบทุ่มก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เริ่มตั้งแต่เที่ยงเป็นครึ่งวันด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ ทริปนี้นะครับผมก็มากับ รถส่วนตัวของผมเองนะครับนิสสันซันนี่นีโอ นะครับมันเกิดขึ้นจากที่เมื่อ วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ วันนี้เมื่อปีที่แล้วผมไปแค่2วัดแล้วผมก็ มาโพสต์นะครับของ Facebook ย้อนหลังว่า ผมได้ไปมาก็มีคอมเมนต์มาว่า เป็นห่วงเรื่องรถผมอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมเลยนึกสนุก อยากจะทำอะไรล่ะที่มันมากกว่านั้นก็คือ9วัดมาเลยด้วยรถคันนี้ ดูซิมันจะทำได้ไหม ทำได้ครับทำได้ คือผมเป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะเชื่อคำพูดคนไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมา คนเรามันอยู่ที่ตัวเองนะครับถ้าคิดจะทำอะไรมันทำได้อยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องไปฟังอะไรกับใครนะ วันนี้ก็สมบูรณ์แบบครับครบถ้วนนะครับกับทริป9วัดในจังหวัดปทุมธานี คราวหน้านะครับ จะเป็นโปรเจกต์ที่ว่าจะเป็นวัดดัง9วัดนะครับ ในกรุงเทพนะครับปริมณฑล1วันนะครับ ก็ลองดูกัน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและขอฝาก ช่อง YouTube ด้วยนะครับ Jacksolenoidband นะครับผมอันนี้จะเป็นช่องดนตรีนะครับกับ Jacktalontour ของผม ส่วนอีกช่องหนึ่ง Jacktalontour อันเนี้ย จะเป็นเรื่องพระเครื่องอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย ขอบคุณมากครับกับการติดตามและคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ